เมนูเด็ดจากลุ่มน้ำอเมซอนถึงประเทศไทยครับลาบปลาหมอคางดำก้อยเท่ามื้อนี้ขอที่ลาบปลานิ่นสูตรจังหวัดร้อยเอ็ดให้เจ้ากิน
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เออ
ลาบแบบดิบที่แบบบ่มีก้างเด้
โอ้
นี่มันสิ อันนี้สิบ่มีก้างเลยครับเด้อแต่
อืม
เป็นเนื้อมัน
อืม เอาแต่เนื้อเนื้อ ราบปลาราบปลาค่ะวันนี้ บ่ได้มาไกลได้มื้อนี้สูตรจังหวัดร้อยเอ็ดเองเลยมื้อนี้
หัวเอาไว้ถ้าต้ม นี่เนื้อแบบนี้
ขาวจันทร์พานตาแสบแท้เฒ่า
อากาศก็มืดมันเลยบ่เหลียวบ่เห็น
แดดมันยังบ่แห้งปานใดพอขับข่ายขับข่าย <laughs> อากาศจะ
วิธีแล่ปลากับชึบมันสิเลย
โอ้
มีดต้องคมนะครับ
มีต้องคมมีต้องคม
มีดบ่คมนี่ มันจะทำให้เนื้อปลาเละแล้วก็
แม่น
มันจะแฉลบใส่มือเรา
อืม
ชึบเลยการหั่นปลามันจะมีหลายอย่าง
เออ
หั่นแบบนี้ก็ได้ อันนี้สำหรับเอาไปผัด ผัดก็คือหั่นแบบนี้
อันนี้คือตอนผัดผัดต้องเป็นอย่างนี้
แล้วไปผัดก็ว่าจะเป็นผัดชาผัด
เออ
ขึ้นช่ายก็แล้วแต่
อ่า
นี่ เกิดว่าลมมีด
โอ้อันนี้คือเฉลียงลม
หรือที่หั่นมั่งสิก็ได้
อืม ป้าคือไปได้ทุกรูปแบบเลย
เขาก็มาสับ
โอ้เราก็คือ
สับให้ละเอียด
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสับ
สับให้ละเอียดเลย
เออ
ละเอียดยิบ สับให้ละเอียดเลยครับหลังจากเขาฟักเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาไปคั่น
จังไดบ้านเฮา
ใส่บักนาวมันบ่ล่ะ
อืม
คั่นบักนาวแล้วปั้นน้ำออก
อืม
ปั้นออกให้มันได้แข็งๆได้แข็งๆแบบนี้เลย มันต้นหอมมันหัวหอมแดงใส่
สั่งว่าสิได้กินลาบปลาหมอคางดำ <laughs> ได้ยินแต่เขาเจ้าเฮ็ด
ชั่ว
อ่ะ
ทางคนก็ถามว่า
ถ้าวางได้
เจ้าคือหั่นหอมซอยหอมเก่งแท้
เออเอ้าก็เป็นคุกเนาะเฮ้ยว่า
บางคนก็ว่าสงสัยเป็นเชฟแน่นอนเลยไม่ต้องสงสัยครับ
ก็ต้องสงสัยนี่คือ
ผมเป็นเชฟล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
จะเชื่อหรือบ่เชื่อกันแล้วแต่ครับ บ่ได้บังคับ
รับปลาหมอคางดำ
มันมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะทำแบบผมได้ ถ้าบ่ได้ผ่านการฝึกฝนมาบางคนก็ว่าขี้คุย ขี้คุยก็มาแข่งกันเบิ่ง
นี่สิคุยไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
อันนี้คือลาบดิบ
เอออันนี้คือลาบดิบนะคะแต่แซ่บอยู่เถอะ บ่ได้กินโดนหรอก เอาเถอะ
เอาข้าวคั่วใส่ แต่ว่าเคล็ดลับตัวนี้มันสิเอาหยังหัว
เออ
เขาจะใส่มดแดง
มดแดง แต่แซ่บแท้นี่แหละข้อยอยากมาโดนหรอก
น้ำปลา
คือสิส้มดีว่าเขาว่า
ปลาแดก
อืม
เชฟกระทะฮ้าง
ใส่ลงไปหอมข้าวคั่วห่วยๆแท้
เห็นปะ
อือหือแต่แซ่บแต่แซ่บ
อันนี้ลาบดิบ ปลาหมอคางดำลาบดิบ
แต่แซ่บแต่แซ่บ
คล้ายๆก้อยแต่ว่า เขาจะใส่มดแดง
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่
อืมแต่แซ่บแท้ๆ เป็นแต่เนื้อหวานจ่วยๆเลยค่ะ
จะใส่มดแดงลงไปเลย
ใส่มดแดงลงไปนะคะ
มดแดงก็คือมดแดงแม่ไข่แม่เป่ง
ใส่ลงไป ทาซิมน้ำลายไหลเลย
นี่คือลาบปลาหมอคางดำ ตอนนี้มันมาแล้วภาคอีสานเขา
อืม
ชิมก่อน
แซ่บนะคะ
ลาบดิบแต่ว่าเขาไปขัวแล้วลาบกินได้
สวมอำลำนี่ค่ะ ข้าวเหนียวห่อน
แต่เวลากินเอาไปขัว มันถึงจะปลอดภัย
ๆเอาเผ็ดนี่จังหน่อย แซ่บแซ่บ
กินดิบกินดิบมันไม่ดีต้องกินสุก เสร็จแล้วครับลาบปลาหมอคางดำ ลาบดิบใส่มดแดง
บ่ต้องพูดถึงเลย สมบัดนึง ข้าวเหนียวห่อนๆบานดึงหูออกก็บ่ออก
เมนูเด็ดจากลุ่มน้ำอเมซอนถึงประเทศไทยครับลาบปลาหมอคางดำก้อยก็ว่าได้
ก้อย